เวลาใครไปเที่ยวเจอไดโนเสาร์เขาไปเล่นด้วยได้ครับ
เฮ้ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ตอนนี้นะคะอุ้ยมีนกวิ่งเข้าไปไดโนเสาร์
อยู่ตรงนี้ดิ
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาเที่ยวกันที่หมู่บ้านลึกลับนะคะโดยมีทั้งหมด3อนะคะอโอออุ๊กอิกแล้วก็ออาร์มนะคะ
ขออีกทีไม่ขอชื่ออีกทีหนึ่ง
ฟังไม่ทัน
อโอออุ๊กอิกออาร์ม
ไหนบอกไหนเคยน้องพี่สัญญาว่าพี่จะพูดชื่อตัวเองช้าๆไงคะ
โอเค
ฟังไม่เคยรู้เรื่องเลย
พี่ขอโทษค่ะคุณน้องค่ะตอนนี้นะคะพี่อยู่ที่หมู่บ้านลึกลับนะคะพี่ได้บัตรมาทั้งหมด3ใบนะคะบัตรราคา100
ครับ
บาทนะคะไม่ได้ได้มาฟรีๆนะคะ
อ๋อ
300 บาทครับ
โอเค
บัตรใบละ100เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยในหมู่บ้านลึกลับ
ข้างในมันมีอะไรยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเพราะมันลึกลับใช่ไหม
ยังไม่รู้ไม่เคยมาเลย เพราะฉะนั้นตามมาเลยไป
โอเค let's go
ไปกัน
พอเราเข้ามาในนี้นะคะเราก็จะโอ้โห เรียกว่ากว้างขวางพอสมควรเลยเนาะแล้วก็จะมีต้นไม้พูดได้คอยต้อนรับอยู่นี่นะคะ
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
จะมีคุณลุงพูดได้3ภาษานะคะ
มีภาษาเมืองภาษาอีสานแล้วก็
ไม่ใช่ภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เป็นภาษาต้อนรับใช่ไหม
แปลไหมครับแปลไหมครับ มันแปลให้อยู่แล้ว
เฮ้
น้าโอมาเจอไดโนเสาร์ ตัวเป็นๆ ขวา
โอ้ยโอ้ย น่ากลัวมากอ่ะมีเสียงด้วยอ่ะ แต่ชอบนะชอบนะ
ทุกคนเดินตาม เด็กๆเดินตามทำอะไรกันนะดู
เด็กๆเดินตามเต็มเลย
อุ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่อาม
อยู่ที่ไดโนเสาร์วิลเลจ
ว้าว
ข้างในนี่เป็นหมู่บ้านไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
มันเป็นยังไงเอ่ย
จะมีไดโนเสาร์เป็นการจำลองอยู่ข้างในที่เป็นไดโนเสาร์แบบเคลื่อนไหวให้เด็กๆพาไปดูกันได้ข้างในครับ
เคลื่อนไหวได้ด้วย
ไดโนเสาร์
ใช่มีเสียงด้วย
ไป let's go
ไป
แต่ชื่ออะไรบ้างไปดูข้างในกัน
อันนี้โดนกินหรือว่าเข้าไปเล่นกันเนี่ย
อยู่ในเหงือกและฟันของมันแล้วนะครับตอนนี้
ไดโนเสาร์อะไรไม่มีลิ้น
พี่เคยเห็นลิ้นไดโนเสาร์ครับ
เคยเห็นในการ์ตูนค่ะ
อันนี้ทำเหมือนจริงไหมครับ
ไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นไดโนเสาร์จริงๆก็เลยไม่รู้ว่าเหมือนจริงหรือเปล่า
น่าจะถอดแบบมาจากเป็นฟอสซิลที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
ยา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ไม่น่าเล่นเลย
ตัวจริงต้องไม่มีสาระนะครับ
โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะโอ นั่นมีเสียงด้วย เราจะได้ยินเสียงตลอดเวลาเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะกำลังดูไดโนเสาร์อยู่นะคะก็มีน้องๆเข้ามาทักทายนะคะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนละกันเนาะชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
คนแรก
ชื่อจ๋าค่ะ ชื่อหญิงค่ะ
น้องจ๋าน้องหญิง ค่ะ
ชมศิลป์ค่ะ
อ๋อ
วันนี้เรามีแบบทีมงานเยอะแยะเลยนะคะ จะมาถ่ายร่วมกันวันนี้
อันนี้เราอยู่ข้างหลังข้างหน้าไดโนเสาร์ยักษ์ใช่ไหมครับ
ใหญ่มาก
คือมันใหญ่ตรงที่มีส่วนแรกของไดโนเสาร์นะครับ ส่วนท้าย
ตัวมันใหญ่มาก
ขาหลังของไดโนเสาร์
น้องๆมากันนานหรือยังครับ
มาสักครู่ค่ะได้สักครู่
ดูอะไรไปมั่งหรือยังเอ่ย
ดูหมดแล้วค่ะ
โอ้ยมันแกว่งระวังนะ
เมื่อกี้หนูกำลังอ่านรายชื่ออยู่
โรงเรียนเดียวกันไหม
โรงเรียนเดียวกันค่ะ
เรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนจิตตาค่ะ
อ๋อพี่ก่อพี่รู้จักเปล่า
รู้จักค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ <laughs>
น้าโอพี่จำสถานที่ไม่ได้
เดี๋ยวผมเฉลยให้สถานีรถไฟเชียงใหม่
น่า
ใช่ไหมสถานีรถไฟเชียงใหม่
เห็นไหมมีผู้รู้เรามีผู้รู้
อ๋อ
ไดโนเสาร์เดินได้
ไปเรียกมันมาเร็ว
ไปแล้ว
นี่อันนี้อันนี้
ไปดูกัน
กินคน
โอ้ยน่ากลัว
ถ่ายรูปคู่ไดโนเสาร์ได้นะครับว่า
ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่เชื่องนะครับความจริงแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ได้ดุร้ายอย่างเดียว
เวลาใครไปเที่ยวเจอไดโนเสาร์เขาไปเล่นด้วยได้ครับ
เฮ้ไอ้ใช่ไหม
เนี่ยจับมือได้จับมือทักทายเห็นไหมจับมือทักทาย
เฮ้ยเดี๋ยวไดโนเสาร์เดี๋ยวนี้เขาใส่กางเกงยีนด้วยเหรอคะว้ายว้ายว้าย
สาวพันใหม่ ตรงนี้ไปตุ๋นเป็นซุปเปอร์ได้เลยอร่อยมากเลย
ไม่ใช่ตีนไก่นะโอ น้าโอกับพี่อามทำอะไรคะ
อันนี้เรามาเยี่ยมไทรเซราทอปครับ
โอ้โหเอ้ยตัวนี้พี่วิกรู้จัก
ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่
ที่หัวของมัน
จะเป็น สามเขาใช่ไหม
ใช่
ทีฮอน
ครับ
คล้ายๆกวาง
คล้ายๆแรดหรือเปล่ามีนออะไรอย่างเงี้ย
ใช่จะเป็นการนึกคำศัพท์
ใช
ไม่นะฉันไม่
ว่า
่
ได้เที่ยวกลางคืนอะไร
ไม่ใช่แรดอย่างนั้นค่ะนะโอ พี่อามนะโอค่ะพี่อุ๊กอิ๊กเห็นมีไข่อยู่ตรงนู้นด้วยเราไปดูไข่กันไหม
ป้า
ไข่ไดโนเสาร์
น้าโอ ของน้าโอเกิดไดโนเสาร์แล้วค่ะน้าโอเป็นไดโนอาทิตย์อะค่ะ
คือตอนนี้ตัวเข้าได้หมดทั้งในไข่ลูกนี้นะครับ
ไข่ฟองใหญ่มากน้องๆ ตัวเนี้ยหน้าเหมือนกิ้งก่าเลยอะค่ะดูดิ
บาท
มันมีคอด้วยแล้วมันก็ขยับแขนด้วยนะโอดูดิอันนี้มันเป็นสัตว์กินเนื้อใช่ไหมคะเหมือนเคยเห็นในหนัง Jurassic Park เลยอะ
กินหมาเป็นอาหารครับ
เฮ้ยนะโอ
น้องปั้นหยาหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลย โอ้ยนะโอตัวนี้น่ากลัว
เวโรไคแรปเตอร์นะครับ ไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ จะเห็นมันวิ่งไล่อยู่ในหนังหลายๆเรื่องเลย
พี่อามลองเอามือสอดเข้าไปสิคะ โอ้ยตัวนี้คำรามเสียงดังมากเลย มีเขาด้วย แฟนเขานอกใจหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่มาสวมเขาให้
เออมือมันสั้นอะมือมันตลกมากเลย ดูดิ
มีมือแบบน่าจับ
มันเอาไว้ทำไมอ่ะ
น่าทักทาย
นั่นน่ะสิ มือมันน้อยอะ
มันจะใช้จับอะไรได้บ้างอะนี่
อ๋อโอ้ยของมือมันฮะ
มันเอามาตบมือยังไม่ได้เลยพันเนี้ย
<laughs> โอ้ยไม่ต้องสงสารน่าสงสาร ตัวนี้มีสีฟ้าด้วยอ่ะ สวยสวยสีเหมือนน้ำทะเลเลยอ่ะ ดูดิ ตัวนี้มือยาวนะ ตัวนี้มือยาวตบมือได้ไม่เหมือนตัวที่แล้ว
เฮ้
เล็บยาวมากเลยเล็บเหมือนกรงเหยี่ยวเลยอะ
พร้อมจะ
ขย้ำเลยใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรขย้ำเขมือบใช่ไหม
อันนี้เป็นไดโนเสาร์พันธุ์กลางคืนนะครับทำงานดึกเขาจะหาวเดี๋ยวจะหาวตลอดแล้วหาวเนี่ยครับ
มันหาวเหรอแล้วออกมันคำรามหรือเปล่า
คำรามเลยอ่อนโยนกันเลย
เฮ้ยดูดิ ตัวนี้มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันขึ้นมาจากข้างหลังด้วยอ่ะ
อ๋อมีแผงกระดูกสันหลังเอาแผง
ใช่ใช่
รีบ
อุ้ยปากมันยาวมากเลย ดูดิ เฮ้ยปากยาวมาก โหตัวนี้ตัวใหญ่มาก ขนาดน้าโอไปยืนน้าโอยังเหลือตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะว้าวมันคำรามแล้ว โอ้ย
ไทแรนโนซอรัสนะครับทีเล็ก
ทีเล็กใช่ไหมคะ
ครับ ทีเล็ก
คือถ้าแกว่งหางนี่เขาต้องหนึ่งรอบสนามนะครับ
ตัวนี้นะคะ T-Rex นะคะ T-Rex จะเป็นพระเอกของเราไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็จะเห็น T-Rex เนี่ยตลอดเลยคือเป็นไดโนเสาร์ที่แบบว่า โนค่ะใหญ่ก้มมากค่ะจะเห็นเหนียงพี่อุ้ยค่ะน้าโอ ตัวนี้นะคะอุ้ยมีนกบินเข้าปากไดโนเสาร์
นี่ตรงนี้ดิ
เมื่อกี้มีนกบินเข้าปากไดโนเสาร์
เป็นอาหารไปแล้วครับทุกคน
พี่อุ๊ยว่าไม่ต้องให้มันกินนะคะแค่มันสะบัดหางใส่เราเราก็ตายแล้วค่ะน้องๆ
โอ้ไม่ครับน้าโอไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ
พอไหนคะ
เห็นก็ตายครับ
สู้ก่อนไหม
ช็อกตาย
สู้ก่อนดิสู้
โอ้ย
ตัวนี้มันเหมือนหมามากกว่าเหมือนไดโนเสาร์อีกมันเห่าได้ด้วย
ไหน
มีตัวแม่แล้วมันจะเรียกว่าตัวลูกหรือเปล่าถ้าตัวเล็ก่
นะโอ ใช
ตัวเล็กอาจจะเป็นตัวลูกใช่ไหม
เหมือนมีครอบครัวเลยอะค่ะ
อืม
ดูมือมันดิเหมือนมันอยากจะทักทายเรานะเหมือนขอจาก shake hand shake hand
อันนี้เหมือนแบบขอตังค์นักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ป่ะครับ ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่พันนี้ไม่ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ
เป็นไซส์แบบมินิมอลครับ
ฟันมันไม่ดุร้ายไงเราสังเกตจากฟันไดโนเสาร์อะนะโอดูดิ ฟันเขาอยู่ข้างในมันไม่ได้แบบเป็นซี่อะน่ากลัวน่ากลัว
อ๋อ ใช่ใช่ถ้าสัตว์กินพืชสัตว์กินเนื้อนี่จะดูที่ฟันเลยใช่ไหม
ใช่
มีฟันเคี้ยว
นี่ไงเหมือนตัวนี้ไง
หันกลับไปดูข้างหลัง
ตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นสัตว์กินพืชเหมือนกันนะคะเพราะว่า ฟันไม่ดุร้ายฟันไม่มีความแหลมคมตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่อาม
อามาโกซอรัสครับ
ไดโนเสาร์ก็จะชื่อคล้ายๆกันเนาะ
ใช่จะลงท้ายแบบซอรัสซอรัสแต่ชื่อข้างหน้า
ตัวนี้ดูเหมือนหน้าตาใจดีมากเลยอะ
หรอ
อันนี้ฟันยิ้มสวยนะครับสังเกตดูฟันยิ้มน่ารักมาก
แต่ก็ตัวใหญ่กันนะ
นี้เลย
ใช่สงสัยน่าจะดัดฟันเหมือนพี่วิก
อันนี้ ถ้าจะจัดที่เดียวกับพี่
ใช่
เฮ้ นี่เป็นไดโนเสาร์ที่ไม่มีฟันน่ะ
สำคัญสุดตรงนี้มันจะบินได้ด้วยนะเพราะมันมีปีกถ้าตัว
อ๋อ
อ๋อ
อื่นนี่คือมันจะเดินด้วยเท้าใช่ไหมล่ะครับใช่
อ๋อ
มันเป็น
เท้ามันแปลกมากเลยเท้ามันติดปีกด้วยอะ
มันจะกึ่งกึ่งสัตว์กึ่งกึ่งนกอะเนาะถ้าสัตว์ก็จะไม่มีขาสี่ขาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ใช่คือนกมันจะมีแค่สองขาไงคะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้มันมีสี่ขา มีสี่ขาแต่ว่ามันมีปีกด้วยแล้วมันก็มีปีกติดกับขาอีกต่างหากแปลกมากๆเลยแถมไม่มีฟันด้วย งงนะเนี่ย
คือถ้ามันเป็นนกก็ต้องไม่มีฟันถูกป่ะแต่มีสี่ขาก็เป็นสัตว์ อันนี้คืออะไรกึ่งบกกึ่งปีก
นกไม่ใช่สัตว์เหรอคะน้าโอ
ฮะ
สัตว์ครึ่งปีกครึ่งบกมีไหมครึ่งปีกครึ่งบกมีไหมมันไม่มีใช่ไหม
ปีก
เคยได้ยินแต่ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อ๋อใช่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 
นอกจากว่าในส่วนของไดโนเสาร์แล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีฟาร์มใช่ไหมคะพี่อาร์มแต่ว่าวันนี้ฝนตก
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่จะแพนกล้องให้ดูนิดนึงนะ
น้ำมันก็จะขังๆไปจุด
อันนี้เป็น
นี่คือข้างหลังเรานะคะเป็นบริเวณฟาร์มนะปกติมีอะไรบ้างคะพี่อาร์ม
คอกม้าเล็กใช่ไหม
จะมีม้าเล็กครับแล้วก็มีแพะแล้วก็มีแกะอะไรอย่างเงี้ยครับให้เราไปดูให้อาหารสัตว์ได้
อ๋อ อ๋อคือปกติเนี่ยมีให้อาหารสัตว์แต่วันนี้ไม่มีเราก็ให้ปั้นหยาไปก่อนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ <laughs> ซื้ออาหารไปให้หมาแทนนะครับรออยู่ในรถนะครับผม
นอกจากฟาร์มนอกจากไดโนเสาร์ก็ยังมีสนามเด็กเล่นด้วย
มีสนามเด็กเล่นของเด็กๆมีที่เล่นมีร้านสเต็กร้าน
ใช่
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
มีร้านสเต็กด้วยเหรอคะ
ครับผม
นี่ต้องลองไปกินหรือเปล่าคะน้าโอ
ที่เขาให้อาหารม้าเสร็จแล้วเขาไปทำสเต็กผม
คือเขาเอามาจากที่นี่ไปทำสเต็ก
ไม่ใช่
น้าโอทำซะตกอกตกใจหมดเลยเดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศรอบๆเลยแล้วกันนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะน้าโอพี่อุ๊กอิ๊กแล้วก็พี่อาร์มนะคะขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เรา3คนด้วยนะคะไปแล้วนะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวตอนนี้นะคะน้าโอกับพี่อาร์มนะคะกำลังจะทำการแข่งขันกันนะคะแข่งขันกันปีนหน้าผา
คนหนึ่งปีนคนหนึ่งจะดึงเชือกนะครับคอยดูว่าใครจะถึงก่อน มันจะมีเชือกแล้วคอยปีนหน้าผาเป็น
อ๋อเป็นหน้าผาจำลองอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อุ๊กอิ๊กจะถ่ายข้างหลังให้นะคะ เอาแล้วนะ น้าโออย่าขี้โกงพี่อาร์มนะ
เฮ้ยขี้โกงไหม
อย่ามานะโอเอานะคะ
ไปพร้อมๆกันอ้าวไปปล่อย
1
ปล่อยม้า
2 3ไป โหพี่อาร์มเร็วมากเลยอะ เร็ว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 เย้
พี่น้าโอถูกต้องวิ่งอ้อมต้นไม้
ไม่กล้า
น้าโอทำอะไรคะ
ตอนแรกจะโดดลงมากลัวมันอย่างเงี้ย
กลัวมันลงเข้าไปในรูใช่ไหม
ไม่น่าคิดทางลงมาทางนี้เลยอ่ะตอนนี้ยังไม่กล้าลงเลยอ่ะ
ช้า เลยนะโอ้โหพี่อามอย่างเร็วอ่ะ
พอลงปุ๊บแล้วจะลงมายังไงครับ
เขาเล่นบทคนแพ้เฉยๆไม่เอาลงทางเดิมหรอก
อย่ามา
กลับตัวยังไงเนี่ย
กลับตัวไม่ได้ค่ะให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง